สวัสดีเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง ออมสินเองนะจ๊ะ จากเมืองแดนดีประเทศสกอตแลนด์นะคะ มื้อนี้ก็มาเข้าสวนตามปกติค่ะ ที่ออมสินหอบมานะคะ ก็จะเป็นในเศษพืชนะคะ เศษอาหาร และก็เศษผักสดนะคะ ที่เฮาบ่ได้ใช้แล้วนะคะ เอามาเฮ็ดปุ๋ยหมักค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ ออมสินเฮ็ดอีหยังแม่นบ่คะ กำลังสับไอ้นี่นะคะ ทุกคน สับมะพร้าวนะ ไปหาซื้อมะพร้าวมา บัดทีเนี้ยมะพร้าวอยู่นี่นะ มันส่วนมากมันจะมีแต่มะพร้าวเผานะทุกคน ถ้าเป็นอ่อนๆนะ ถ้าเป็นแบบแก่ๆหน่อย มันบ่ค่อยแบบสดๆ คือจั่งบ้านเฮานะ เว้าง่ายๆ กินมะพร้าวแล้วจักนิดจักหน่อยนะคะ ก็เข้ามาเบิ่งปุ๋ยหมักที่เฮาตากไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็สิประมาณนี้ จะเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะ ส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นไส้เดือนนะคะ ที่เขาก็ยังกินเศษซากพืชอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ แต่ว่ามันจะแน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าดินมันจะค่อนข้างที่จะเปียกมากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวออมสินนะคะ จะสับปุ๋ยหมักนะคะ ให้มันละเอียดละเอียดนะคะ บ่ให้มันเป็นก้อนเนาะค่ะ แล้วก็สิตากไว้นะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะ ออมสินนะคะ ก็สิเอาปุ๋ยตัวนี้ล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ เอาไปหมักต่อนะคะ เพราะว่าเฮามีเศษอาหารนะคะ เศษผักนะ ที่เหลือที่เฮาเอาทิ้งเนาะค่ะเนาะ เอามาหมักมื้อนี้นะคะ นี่แหละค่ะ คือประโยชน์นะคะ ถ้าเฮาเอาไปทิ้งใส่ถังขยะ มันก็บ่ได้ประโยชน์อีหยังแม่นบ่ค่ะ พวกเศษอาหาร เศษพืชสด เศษไอ้ผักจั่งซี้นะคะ เฮาเอามาบำรุงนะคะ แล้วก็หมักแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เกิดประโยชน์นำนะคะ แล้วที่สำคัญคือเซฟค่าใช้จ่ายเยอะมากๆจ้า หลังจากที่ออมสินนะคะ ใส่จอบพรวนปุ๋ยหมักเสร็จนะคะ ปุ๋ยหมักมันก็จะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ มันก็เป็นตาใช้นะ แต่ว่าเดี๋ยวออมสินตากอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะคะ ออมสินนะคะ ก็จะเอาไปหมักต่อนะคะ ทุกคน เพราะว่าปีนี้เขาเจ้าเขาบ่ได้เอาปุ๋ยขี้ม้ามาลงเนาะ ออมสินก็เลยใส่ปุ๋ยหมักอันเก่านี่ล่ะค่ะ เอามาหมักต่อ ปุ๋ยหมักอันเก่าที่ออมสินเอามานะคะ ก็ส่วนมากก็จะมีไส้เดือนเยอะมาก เพราะว่าออมสินเลือกเอาไส้เดือนมานำนะคะ เพราะว่าให้เขานะคะ มาย่อยนะคะ ย่อยเศษพืช เศษผัก เศษอาหารเนาะจ้ะเนาะ ด้วยไส้เดือนนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็เอาทั้งไส้เดือนทั้งปุ๋ยหมักนะคะ มาแซมเข้าไปนะคะ แต่ว่าเขาก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ถึง 4 เดือนนะคะ ในการย่อยสลายนะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่าสิเป็นจั่งใดกันต่อนะคะ แอปเปิลนะคะ เคยเอามาใส่ไปแบบลูกๆแล้วนะคะ บ่ผ่านค่ะ ออมสินนะคะ ก็เลยต้องมาสับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ให้เขาย่อยสลายได้เร็วขึ้นเนาะจ้า แล้วทีเนี้ยไส้เดือนถึงจะสามารถกินได้นะคะ ต้องให้มันเน่าๆนิดนึงนะคะ ไส้เดือนเขาถึงจะเริ่มกินได้นะทุกๆคน เพราะว่าไส้เดือนเขาบ่มีฟันเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่หมักเศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้เสร็จเรียบร้อยนะคะ กะตาหมูกะเฮ็ดกาแฟไว้รอแล้วค่ะทุกคนค่ะ ชงกาแฟไว้รอแล้ว ชงไอ้ บ่แม่นชงเนาะ แล้วกะเฮ็ดมาม่าไว้รอแล้วนะคะ ออมสินก็กินมาม่าไปนะคะ ทุกคนค่ะ นางก็ดื่มกาแฟไปละค่ะ เนี่ยค่ะ คือบรรยากาศนะคะ ที่เวลาเฮานั่งนะคะ เฮาจะได้เจอวิวแบบนี้ละค่ะ ทุกคน เวลานั่งพักเนาะค่ะเนาะ อยู่นำกันสองคนนะคะ ก็เล่นกันหยอกกัน ก็สิประมาณนี้ละค่ะ ทุกคน การใช้ชีวิตของออมสินกับตาหมูเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ไปทุกคน หลังจากที่กิน มาม่าเสร็จนะคะ ดื่มกาแฟเสร็จนะคะ ตาหมูนางก็ไปเพ้นสีต่อแบบนี้เลยนะคะ นางเอาไม้มาจากใดบ่คะ <laughs> นางไปเอาไม้มาจากเพื่อนข้างสวนค่ะ เขาเอาไม้มาลงนะคะ นางก็เลยไปขอเขามาจากสองสามแผ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยได้นะคะ บ่ต้องไปหาซื้อไม้เพิ่ม ส่วนออมสินนะคะ หลังจากดื่มกาแฟกินมาม่าเสร็จนะคะ ก็มาเย็บไอ้อุโมงค์ผักต่อนะคะ เพื่อเพิ่มความหนาแน่นให้กับอุโมงค์ผักเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ ออมสินกับตาหมูขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกๆคน พ้อกันใหม่จ้า